สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNKChannel นะคะวันนี้พี่นุ้ยก็พามาเที่ยวบรรยากาศริมแม่น้ำตอนกลางคืน มีนะคะเสียงจิ้งหรีดจักจั่นนะคะร้องเต็มไปหมดเลยวันนี้เราจะมาจับจิ้งหรีดกับจักจั่นกันนะคะไปทำเป็นอาหารนะคะ ก่อนอื่นนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่กดจะเอาไฟหนีไปไหนเดี๋ยวหน้ามืด
จะมาหาจิ้งหรีดทำไมอะ
ทำไม
จะกินก็กินเลยอย่าลีลามืดแล้ว
อ๋อนะคะวันนี้นะคะพี่นุ้ยจะกินหมูกะทะนะคะที่ป่าเลยนะคะพี่กดไปไหนอะ
หาเตาครับ
นะคะตอนนี้นะคะก็ต้อง เพิ่มแสงให้พี่กดก่อนนิดนึง ตอนนี้พี่กดก็กำลัง เดินหาเตาอยู่นะคะไม่รู้ว่า เตาอยู่ตรงไหนโครงงานนะโครงการของ แค่แง่นะคะเนี่ย นะคะ กดนะคะหาเตานะคะโอ้โห วันนี้ก็ไม่ใช่ว่ามาแค่สองคนกับพี่กดนะพี่ต้นก็มานะคะพี่เติ้ลนะคะก็มาแล้วก็พี่นุคุงนะคะแล้วก็มีพี่แอดโยด้วยนะคะก็หายไปไหนกันหมดไม่รู้นะคะพี่นุ้ยอยู่ตรงไฟคนเดียว ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมนะอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหพี่นุ้ยใส่แล้วนะคะคือยังไม่มีคนมาเลย โอ้ยล่วง ไม่มีใครมาจริงๆนะนะ เหมือน นึกถึงเลยเหมือนกับว่า เรามีทีมงานนะเรากินแล้วก็ทีมงานนั่งดูอะไรประมาณเนี้ยเหมือนอย่างนั้นเลยอะ ไม่มีใครมากินด้วยเลยอะ
ตอนนี้ก็หิวนะครับ ไม่ได้กินข้าวมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ต้องมาพึ่งหมูกะทะเตานี้นะครับ โหหอมเลยอ่ะ
เนี่ยน้ำจิ้ม
อันนี้เรามากินกันกลางป่านะครับ น้ำจิ้มครัวนภัสนะครับ
แม่โฆษณาให้เขาด้วย
ก็รีบกินดิ รีบกินอิ่มแล้วก็รีบกลับ โหหมูนะครับ ขาวๆจั๊วๆนะครับ จิ้มน้ำจิ้ม
ควันขึ้นด้วย
นี่ครับ ฟันออกปากเลยนะครับ
ควัน
ควันหรือฟัน
เปล่า
เมื่อกี้ฟันออกปาก
อืม คนนุ่มอ่ะ รู้ ไม่บอก
ระหว่างถ่ายคลิปนะครับเราก็มีคนทั้งบ้านเรียกด้วยนะครับ
เรียกพี่กด
เรียกพี่กด ไม่ย้ายนะอะไรอย่างเงี้ยครับ กลัวพี่หนู
ว่าพี่หนูเรียก
กลัวพี่หนูเรียกครับ บอกให้เอาข้าวมาด้วย
ไฟแม่งโคตรแรงเลย กูก็เอาวุ้นเส้นแทบไม่ทันเลย
เนี่ย
น้ำแห้งหมดแล้วอุ้ย
อ่ะเติ้ล
เนี่ย
เฮ้ย
กดยานั่นดิเดี๋ยวมันจะย้อยใส่เขา
สุกเหรอสุก ยัง
มันสุกหมดแล้ว
กดมานั่งกินดีๆนั่งกินดีๆมันจะย้อยใส่เขา
สุกจนไหม้แล้ว อันนี้นี่ไหม้หมดแล้วเนี่ย
พี่กบผมขอให้แล้วพี่ไปได้ พี่ไปได้เลยวันนี้
พี่กดนั่งนี่ก็ได้พี่ น้ำมันหมูไม่มี
อ้าวเราไปไหนอ่ะ
โจ งอน โจมันงอน
พูดเรื่องผู้หญิงไม่ได้งอนเลย
ถ้วยนะ
อุ้ย
ถ้วยนะ
ดูดิเตาไหม้ <laughs> ไม่มี
อุ้ย
ไม่มีหมูนะ
ไม่มีมันหมูเลยอะ
หนาลงแล้วเนี่ยมันไหม้ น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำก็แห้งแห้ง
แล้วพี่อยู่ใกล้น้ำทำไมพี่ไม่เติมมาพี่
น้ำก็อยู่
เดี๋ยวผ่านอะไรไงวะ
ถ่านแม่งโคตรแรงเลย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เติมน้ำพี่เติ้ล
น้ำจิ้มมันไหนหมด
ปากกองเลย
น้ำจิ้มเนี่ยอยู่ข้างเขาเนี่ย
ระวังนะที่มันลง
เนี่ยหมูไหม้ว่ะ
อืม
โอ้โหมันไม่เน้นผักกันนะ
อืมไม่มีมาเลยผักอ่ะ
เนี่ย กูรอวุ้นเส้นอย่างเดียวน้ำแห้ง
เบื่อหมูมากเลยมันแห้งอ่ะดิมึงล่อวุ้นเส้นเนี่ยเดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ไม่มีใส่ละ
อะไรอ่ะ
ใส่ตรงกัน
โอ้น้ำแห้งไวมากอะ หรือฝั่งมันเอียง
อืมยัง
มันยังไม่สุกเลย
น้ำแห้งยันแม่น้ำปิง
โอ้ ไม่ชวนชวนพ่อตาไปด้วยดิ พี่จดชวนพี่แคทด้วย
น้ำจิ้มมันเข้มหมดเนาะ
อืม น้ำจิ้มหมดแล้ว
อันนี้คือมึงถ่ายที่อะไรนั่งแดกอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่พูดที่อะไรเลย
นั่นแหละที่พูดกันนั่นแหละอันนั้นแหละ
เอาที่
เออไม่ได้พูดเนี่ยไม่ตัดเลยปล่อยยาวเลยกูอะ
ไม่ต้องตัด
กูปล่อยยาวเลย
อืม
ครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมงเลย
นี่มันยอด
เอา เวลานั้น เผื่อว่าคนทางบ้านใครดูอยู่เขาจะได้รู้ไง
ว่า
ว่ามันเป็นเรื่องจริงมันไม่มีความลับมันไม่ได้เฟกอย่างนี้ไง โอ้โห
สวย
นะคะดูหน้าแต่ละคนนะพี่เติ้ลนะคะ
ครับช่วงนี้ก็บำรุงหน้าตานิดหนึ่งครับเพราะว่า
เออผ่านเลยนะคะอันนี้ก็มาพี่นุคุงแล้ว
กินผักครับไม่กินเนื้อ
กินผัก อ๋อพี่กด
ผมกินหมูครับ
ผมกินหมูครับ พี่ต้นนะ
กินน้อยๆพอ
กินน้อยๆพอส่วนคนอีกคนนึงไปเป็นตากล้องอยู่นะแอบอยู่มุมนู้นนู่นนะคะนู่นนู่น
ต้นชอบเอ้ยไม่ใช่ต้นไอโยชอบแอบกิน
อ๋อชอบแอบกินใช่ไหม
น่ากลัวว่ะ
ใช่ คนนี้ชอบแอบกิน เวลาเขาอยู่กันนะชอบแอบ แอบไปกิน
คอมพิวเตอร์น่ะ
ผมไม่ได้แอบกินผม
อ๋อ แบบว่าน้ำเดือดแบบ ไฟแรงมากนะคะ ถ่านดีนะคะโฆษณาถ่านให้เขาสักหน่อยนึงนะคะ ซื้อมาจากพิจิตรนะคะ
ผ่านอันตราย
ตากบเหรอ
ถ่านดีมากนะคะนี่ น้ำแห้งจะหมดหม้อแล้วนะคะโอ้โหพี่ต้นเป็นไร
ร้อน
ตอนนี้พี่นุ้ยคิดว่านะพี่นุ้ยต้องกินก่อนแล้วนะคะ
อิ่มแล้วครับ
เฮ้ยถ้าส่องอย่างนี้ก็แจ่มดีเนี่ยเนาะ
แจ่ม
สมากส่งอยู่งั้นแหละอย่าขยับนะ
ส่องส่องไว้เลย
ลองนะมึงอะ
อย่าดิ้นนะ
กูเอาลอกวุ้นเส้นก่อนไอ้เหี้ยน้ำแห้งแห้งโป๊กวุ้นเส้นเนี่ย
พี่นุ้ยคิดว่านะคะพี่นุ้ยคงต้องกินแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งหมดมันจะปิ้งกันไม่ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็สนุกสนานนะคะ อร่อยด้วยนะคะมีเพื่อนกินเยอะๆมากๆเลยนะคะนานๆเขาจะมาสักทีก็เลยเลี้ยงนะคะ
กล้องอยู่ตรงไหน
นี่ไงข้างบนเนี่ย
กูต้องมองอะไรวะ อ่ะเอานี่กูต้องมองอะไรเนี่ย
มองกล้องไงเลยไฟไปนิดนึงนั่นไงเลยไฟไปนิดนึง
ข้างบนไฟนั่นไงเลยไฟมันเหรอ
พี่มองงี้ มองมือผม โอเค
โอ้โหมือพี่ผมยังไม่เห็น
เออ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนะคะนั่นเลยค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะพี่ต้น กัดก้าด้วยนะคะแล้วก็พี่นุคุง
ผม
Channel นะคะแล้วก็พี่เติ้ลสายหมีนะคะ
ครับผม
มาดูกล้องหน่อยดิ
วันนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้หน้าใสอะนะ
ฮะ
ช่วงนี้หน้าใสมากเลย
อืม
อย่าพูดอย่างนั้น
<laughs>
เมื่อก่อนนี่หน้าเป็นหลุมเลย
ของก็ดีจริงๆครับผม
หน้า หน้าหรือดวงจันทร์
เดี๋ยวจะโฆษณาอีกทีใน ในเพจนะครับ พี่คุณแผนนะครับ
ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNKChannel นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กล้องอยู่ไหนอ่ะ